พร้อมแล้วเริ่มครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวปืน กล๊อค คอมมานโดนะครับ ปืนยอดนิยมนะครับผม ที่เป็นปืนโครงการสวัสดิการนะครับ แตกต่างจาก Glock มาริเนอร์ยังไงนะครับผมก็รูปร่างของเขาเหมือนกันเป๊ะนะครับ เพียงแค่ตัวอักษรด้านสไลด์เท่านั้นเองครับ ส่วนน้ำหนักไกนะครับ แต่ท่านอย่าไปสนใจเรื่องศูนย์นะครับ เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนศูนย์มาแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้เดิมโรงงานนะครับ ส่วนเช็คน้ำหนักไกนะครับผม ปืนตอนนี้ใส่กระสุนดัมมี่นะครับ ใส่ลูกกระสุนดัมมี่ไว้อยู่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ อยากจะเช็คน้ำหนักไกที่ว่ามาจากโรงงานนะครับผมหนักกี่ปอนด์ซึ่งตอนแรกผมก็แปลกใจมากนะครับ เพราะว่า Glock จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะน้ำหนักไกอยู่ที่ 5.5 ปอนด์นะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับกระบอกนี้นะครับผม เรามาเช็คกันเลยครับ เนี่ยแหละครับ ผมเช็คตั้งหลายครั้งนะครับ แปลกใจมากๆเลยครับสำหรับ กล๊อค คอมมานโดตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 3 ปอนด์กว่าครับ ไม่ถึง 4 ปอนด์เลยครับ ซึ่งเจ้าของบอกว่านี่คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ก็คงจะเหมือน Glock Gen 5 ที่ผมเคยทดลองรุ่นแรกๆนะครับ Glock Gen 5 รุ่นแรกๆเนี่ยน้ำหนักไกก็อยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมก็ถามว่าเฮ้ยได้แต่งอะไรมาไหมอย่างเงี้ยแต่พอ Gen 5 รุ่นหลังๆมาก็น้ำหนัก 5.5 ปอนด์ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเอ๊ะโรงงานเขาทำมาแบบไหน น้ำหนักไกถึงได้ลื่นขนาดนี้นะครับ แต่งมาให้เลยเรียบร้อยเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับ มาดูสัดส่วนตรงอื่นกันนะครับผมสำหรับ กล๊อค คอมมานโดกระบอกนี้นะครับ แน่นอนครับผมได้ทำการโปรโมทไว้อยู่แล้วว่ามาจากออสเตรียนะครับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ่ายตรงมุมนี้จะเห็นตัวอักษรไหมนะครับโอเค ปรับกล้องใหม่ละนี่นะครับ จากออสเตรียนะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่าชอบออสเตรียมากกว่า US นะครับ เพราะว่าออสเตรียเนี่ยเป็นต้นตำรับของ Glock นะครับ แต่จริงๆแล้วสำหรับผมนะมันไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าโรงงานอะไรหรือผลิตชิ้นส่วนยังไงนะครับ ก็เป็นจากโรงงานเดียวกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เพียงแค่ตัวอักษรนะฮะแล้วก็ฐานการผลิตเท่านั้นนะครับผมที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวปืนนี้คุณภาพ แน่นอนครับ เหมือนกันทุกอย่างทุกประการนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการทดสอบยิงกลุ่มสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่ารีวิวแล้วไม่ได้ยิงเลยนะครับ โอเคครับ ท่านคงอยากจะเห็นการทดสอบแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับผมก็กระบอกนี้นะครับ ยืนยันว่าเป็น Glock คอมมานโดนะครับผม ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นภาพชัดไหมนะครับ ก็จะลองระยะ ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะครับ แค่ทดสอบศูนย์นะครับ บรรจุสัก 5 นัดก็พอนะครับผม มาทดสอบกลุ่มกันเลยครับ ไว้ผิดด้านโอเคถูกต้องนะครับ 5 นัดนะครับ 5 นัดเรียบร้อยครับผม ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ แล้วก็เอากล้องมาดูเป้ากันชัดๆนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายมุมหลังนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้ท่านได้เห็นระบบปฏิบัติการของตัวปืนนะครับ ชัดๆ แล้วก็กลุ่มนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ คงจะมีนัดสุดท้ายมั้งครับผมที่ผม ประมาทนิดนึง เนื่องจากว่า เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทำกลุ่มได้สวยเหลือเกินนะครับ ก็ มีนัดหนึ่งที่ หลุดไปตรงนี้นะครับ แต่เช็คแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในวง10นะครับ กินคะแนน10อยู่ ทั้งหมด 5 นัดนะครับ กลุ่มสวยงาม สำหรับ Glock คอมมานโดนะครับ ท่านที่มีสิทธิ์นะครับ ใช้สิทธิ์เลยนะครับผม สวัสดิการนะครับ เป็นปืนยอดนิยมนะครับ ปืนยอดนิยม หาไว้ครอบครองนะครับ ผมแนะนำเลยสำหรับปืน Glock ทนทานแน่นอน เหมาะสมทุกสภาวะอากาศ เพราะว่าผมได้ทดสอบ ไม่ว่าจุ่มน้ำนะครับ อะไรมาแล้วนะฮะ ท่านที่ยังไม่เคยเห็นคลิปตรงนั้นก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอายกลิงก์นั้นไว้ให้นะครับ ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ หากคลิปนี้ถูกใจท่านยังไงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับบ๊ายบาย ของดีจริงๆครับ